สวัสดี เอฟ ซี ช่างต้นดูแลสุขภาพรถยนต์ทุกท่านนะครับ วันนี้ช่างต้นก็มีสาระดีๆมาฝากนะครับ เป็น TFR นะครับ เรามาแก้ไขอาการประเก็นฝาสูบข้ามประเก็นฝาสูบแลบเราทำอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูใกล้ๆครับนี่ ตอนนี้เราถอดฝาสูบส่งลงกลึงเรียบร้อยลงกลึงเขาก็จะทำ เจียบ่าเจียวาล์วทำบ่าวาล์วใหม่แล้วก็เปลี่ยนซีลหมวกวาล์วนะครับล้างประกอบมาเรียบร้อย แล้วอุปกรณ์ที่เราจะเปลี่ยนนะครับนี่ ประเก็นฝาสูบนะครับ เราใช้แท้นะครับ แล้วก็มีประเก็นไอดีไอเสีย แล้วก็เป็นท่อน้ำนะครับ ท่อน้ำตัวนี้จะอยู่ หลังฝาสูบนะครับ ถ้าอายุการใช้งานนานๆ ช่างต้นแนะนำเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่สังเกตดีๆ ท่อน้ำตัวนี้ชอบรั่ว อาจทำให้เครื่องฮีทเครื่องพังได้ ส่วนด้านในนะครับนี่มาดูใกล้ๆว่าเราทำความสะอาดไว้แล้วหรือยังนี่ ตัวหน้าเสื้อสูบนะครับ เราก็จะทำการ ขัดทำความสะอาดให้เงาแบบนี้นะครับนี่ ก่อนที่เราจะปิดฝาสูบอีกครั้งนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการ ปิดฝาสูบ เดี๋ยวมาชม อี พี ต่อไปหลังจากสตาร์ทเครื่องยนต์เสร็จ แก้ปัญหาตรงจุดจบหวานเจี๊ยบเหมือนเดิมจ้า